นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ชุดล่องไพร ตอนเทวรูปชาวอินคา บทที่3ชัยชนะของตาเกิ้น จากบทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ ภายหลังที่เข้าเฟือกแขนโรเบโตและทำแผลของทุกคนตลอดจนตัวเองแล้วด็อกเตอร์สมิธก็หันมาหาข้าพเจ้าพลางเอ่ยขึ้นว่าการเดินทางของเราครั้งนี้ ถ้าจะลำบากยิ่งกว่าคราวไปสำรวจชาวเขาเผ่ามนุษย์นาคาครั้งนั้นเสียแล้วละคุณศักดิ์พอตั้งตัวก็เคราะห์ร้ายมีเจ็บมีตายไปตามๆกัน ผมยังบอกไม่ถูกเลยว่าข้างหน้าจะยังมีอะไรรอเราอยู่อีกบ้าง ข้าพเจ้าได้ฟังเขาก็ถอนใจ ก็เป็นธรรมดาของการเดินทางธุรกันดารครับคุณหมอเราจะต้องพยายามต่อสู้กับอุปสรรคและก็ภยันตรายทุกอย่างที่ขวางหน้าอยู่มิฉะนั้นก็หาทางกลับไปสู่ควิโตที่เราจากมา แต่ฉันสมัครรุดหน้าต่อไปคุณสากแทนที่จะถอยหลังไมร่าค้านเสียงแข็งอย่างหนักแน่น ข้อนั้นผมขอมอบให้การวินิจฉัยของคุณหมอซึ่งเป็นหัวหน้าคณะ ตกลงยังไงผมกับพวกจะตัดสินใจตามนั้นข้าพเจ้าว่า หมอสมิธถอนใจนั่นเราเห็นจะต้องฟังโรเบโตเวลานี้ก็เป็นคนเดียวที่เป็นหูเป็นตาของเรา เวลานี้ผมเองเป็นค้างคาวเหมือนกันอามิโกมองไปทางไหนมีแต่ความมืดมนไม่ว่าจะด้นด้านกันต่อไปให้ถึงป่าหัวหรือกลับควิโตแต่ก่อนอื่นผมคิดว่าทำอย่างไรจะมีอาหารกินกันดีกว่าเวลาท้องว่างสติปัญญาหมดไปด้วยกันทั้งนั้น ข้าพเจ้าหันไปอธิบายให้ตาเกิลฟังว่าเขาพูดว่ากระไรแกก้มลงหยิบปืนคู่มือของแกบรรจุกระสุนจนเต็มแมกกาซีนต่อมาก็หายไปในบริเวณป่าอย่างเงียบๆเหมือนหนึ่งเงาและเบาไม่ต่างอะไรกับลม เราคงนั่งสนทนากันอยู่ที่โคนต้นไม้ใกล้กับซากเครื่องบินที่เพลิงเริ่มสงบลงแล้วราวครึ่งชั่วโมงต่อมาเสียงปืนของตาเกิลก็ดังขึ้นหนึ่งนัดไม่ไกลออกไปไมราสมิธซึ่งเคยเห็นฝีมือของพรานชลามาแล้วแต่หนหลังหันไปทางโรเบโตพลางบอกว่า ปัญหาที่เธอข้องใจหมดไปแล้วละโรเบโตสงสัยอยู่ก็แต่ว่าจะเป็นหมูหรือว่าเป็นกวาง อย่างหนึ่งอย่างใดใช้ได้ทั้งนั้นซีนยอราแม้กระทั่งลิง โรเบโตตอบแล้วก็ลุกขึ้นนั่งคอชันเมื่อปรากฏเสียงกลองแว่วมาแต่ไกลแต่คารัมบานั่นอะไรกัน เจ้าหนุ่มลูกครึ่งตะแคงหูฟังอย่างสนใจอยู่สักครู่ก็ลุกขึ้นยืนด้วยสีหน้าบอกความกังวลพึมพำว่า ถ้าจะไม่ชอบกลเสียแล้วละเรียกซามมอร์เกิลกลับมาเร็วๆเถอะสินยอซาก เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอโรเบร์โตข้าพเจ้าถามเสียงกลองนั่นเป็นสัญญาณจากจิบาโรเผ่าหนึ่งไปยังอีกเผ่าหนึ่งบอกให้รู้ว่าเราเข้ามาอยู่ในบริเวณป่าของเขา งั้นทำไมเราไม่พยายามไปให้ถึงที่นั่นฉันคิดว่าเวลาเนี้ยหนทางเดียวอยู่ที่เราต้องพึ่งชาวป่าเท่านั้น ไม่ง่ายอย่างนั้นสินยอราโรเบร์โตสั่นศีรษะถ้าเจอพวกเป็นมิตรก็ดีไปเจอพวกที่ร้ายเข้าเราก็เสร็จระวังตัวไว้ก่อนดีกว่าเชื่อผมเถอะเรียกซานมอร์เกิลกลับมาก่อน เราได้ยินเสียงกลองดังต่อไปประเดี๋ยวเร็วประเดี๋ยวช้าต่อมาก็มีเสียงตอบรับข้าพเจ้าชักปืนสั้นออกมายิงขึ้นฟ้าได้นัดเดียวก็พอดีตาเกิลแบกกวางแดงขนาดไม่โตไปกว่าแก้งแหวกพุ่มไม้ออกมาพลางทิ้งลงกลางลานต่อหน้าเราแล้วถามว่า ยิงปืนทำไมล่ะนาย โรเบร์โตเขาได้ยินเสียงกลองสัญญาณนั่นเข้าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยจึงรีบเรียกให้แกกลับมาข้าพเจ้าบอกแกกะเรียงชราถอนใจ ป่าที่เนี่ยแปลกกว่าเมืองไทยมีแต่ป่าหาสัตว์ไม่ค่อยได้นอกจากงูแล้วก็ยุง แกต้องระวังหน่อยตาเกิลเห็นหมอแกว่างูทางเนี้ยพิษร้ายมีกว่า30ชนิด มีพิษหรือไม่มีพิษตาเกิลระวังทั้งนั้นแหละนายแต่นายโตกลัวอะไร เขาไม่รู้ว่าเสียงกลองสัญญาณนั่นมาจากพวกอินเดียนที่เป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรู ตาเกิลคิดว่ากินสักก่อนแล้วค่อยรู้ก็ได้นะตาเกิลถอนใจดูเถอะนายกวางป่าเนี่ยตัวเท่าหมา แกวางปืนลงชักมีดซุยออกมาแล้วก็ลงมือแล่กวางแดงตัวนั้นขนาดของมันเท่าๆกับกวางดาวธรรมดานี่เองแต่กลิ่นสาบและคาวกว่าถึงกระนั้นทันใดที่ก่อไฟย่างพอเกรียมเกรียม และแจกจ่ายกันกินก็ปรากฏว่ารสของมันโอชาพอใช้ตลอดเวลาเสียงกลองสัญญาณโต้ตอบกันระหว่างสองหมู่บ้านฟากเขาด้านโน้นยังคงดังต่อไปเพียงแต่ช้าเข้าแล้วเบาลง อย่างไรก็ดีทันใดที่เรากินเสร็จและเตรียมตัวออกเดินทางมันก็หยุดโรเบร์โตเหลียวลอกแลกไปมารอบๆกายกิริยาท่าทางของเขาเต็มไปด้วยความหวั่นไหวความมั่นใจใดๆดูจะอันตรธานไปทีละน้อยทีละน้อย เหลียวเข้าเถอะอามิโกเราจะต้องออกไปให้พ้นจากบริเวณนี้เขากระซิบเสียงกลองสัญญาณที่เงียบไปแสดงว่าพวกนั้นจะต้องมาที่นี่ต่างแต่ว่าจะช้าหรือว่าเร็ว งั้นก็ช่วยกันดับไฟที่ซากเครื่องบินอย่าให้มีควันก่อนไม่ดีเหรอโรเบร์โต ไม่จำเป็นซินยอราชาวป่าพวกนั้นรู้แล้วนับแต่แรกที่เครื่องบินตกเพียงแต่เขาไม่รู้ว่าจะยังมีใครมีชีวิตอยู่หรือไม่จนกระทั่งได้ยินเสียงปืนของซามมอร์เกิลเร็วเถอะผมคิดว่าเรารีบออกเดินทางกันดีกว่า เขาก้มลงดูเข็มทิศซึ่งผูกอยู่ที่ข้อมือซ้ายแทนนาฬิกาเงยหน้าคุณดูยอดไม้บริเวณป่าและที่เราตกอยู่ต่อมาก็คว้ามีดยาวกึ่งดาบกึ่งอิโต้ออกหน้าพาเราหลบเข้าไปทางชายป่าด้านหนึ่งที่ปราศจากทางด่านปราศจากทางเดินแต่อย่างหนึ่งประการใดความอับของอากาศและกลิ่นแก๊สจากใบไม้เน่าซึ่งทับถมกันอยู่ลอยขึ้นมาสู่จมูกของเราทุกฝีก้าวที่เหยียบไปโรเบโตใช้แขนซ้ายที่ยังดีของเขาพร้อมด้วยมีดเล่มนั้นฟันเฉาะเถาวัลย์ซึ่งขวางหน้าอยู่ขาดออกจากกัน ประมาณ1 ชั่วโมงเต็มๆโรเบโตพาพวกเราวกเวียนอยู่ในบริเวณที่ลุ่มชุกชุมไปด้วยยุงและแมลงนานาชนิดโดยไม่สามารถจะหาทางออกได้ จนกระทั่งในที่สุดจึงพ้นจากร่มไม้อันร่มครึ้มออกลานโล่งแห่งหนึ่ง ซึ่งแวดล้อมไปด้วยเฟิร์นอากาศป่ากระดาษและเถาวัลย์ขนาดใหญ่ห้อยย้อยลงมาจากคาคบไม้ซึ่งสูงตระหง่านทันใดนั้นเองโดยไม่มีใครรู้เนื้อรู้ตัวหรือปรากฏอะไรวี่แววบอกล่วงหน้าหอกสองเล่มก็พุ่งออกมาจากราวป่าด้านหนึ่งเฉียดโรเบโตไปปักอยู่กับต้นไม้ข้างทางขวางหน้าอยู่ด้ามของมันสั่นพริ้วราวกับลวดดอกไม้ไหวข้าพเจ้าตาเกิลและร้อยเอกเรืองซึ่งเป็น3คนที่ถือปืนอยู่ในมือยกปืนขึ้นประทับบ่าทันทีแต่โรเบโตซึ่งพังงะถอยหลังกลับมายกมือขึ้นห้ามไว้ อย่าอามิโกอย่ายิงอย่าทำอะไรลงไปเขาเพียงแต่จะเตือนให้เราหยุดและก็วางอาวุธเท่านั้น แต่ดูนั้นโรเบโตพวกนักรบไมร่าร้องผมเห็นแต่ไม่เป็นประโยชน์ที่จะต่อสู้กันโรเบโตตอบเรายังไม่รู้ว่ามันยังซุ่มอยู่ในป่าอีกเท่าไหร่ข้อสำคัญนั่นแหละจิบาโร่เผ่าโอกา โอกามนุษย์กินคนพวกนั้น ใช่แต่ใจเย็นๆไว้ซินโยราใจเย็นไว้คุณศักดูมันพากันขยักขย่อนชอบกล ขอให้ผมลองพูดกับมันก่อน นับแต่ตอนแรกที่เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันกระทั่งถึงบัดนั้นข้าพเจ้ายังไม่เลยเห็นเลยว่าศัตรูของเราซ่อนอยู่ที่ไหนจนเรโบโต้ทิ้งมีดแบมือและก้าวออกไปข้างหน้าอีกครั้งร่างอันสูงตระหง่านผิวเนื้อสีดำแดงพร้อมด้วยใบหน้าทาขาวสลับดำผมยาวประบ่ารอบคอห้อยเขี้ยวสัตว์พร้อมด้วยกล้ามเป็นมัดๆในมือถือหอกยาวจึงก้าวจากที่กำบังพุ่มไม้ออกมาทีละคนสองคนทั้งนั่งหน้าและข้างหลังมีจำนวนไม่ต่ำกว่า20คน ข้าพเจ้าได้ยินโรเบโตส่งภาษาอย่างร้อนรนพร้อมด้วยการทำมือทำไม้อธิบายประกอบการเจรจาของเขาแต่ความสนใจของชาวป่าพวกนั้นกลับมาเพ่งรวมอยู่เป็นจุดเดียวที่ตาเกิลตลอดเวลาโรเบโตคงพูดต่อไปและตลอดเวลาพวกนั้นคงเดินเร่เข้ามาหากะเหรี่ยงชราในตาทุกคู่เพ่งดูแกอย่างไม่กระพริบลงท้ายทุกคนก็แหงนหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าชูหอกในมือขึ้นขึ้นลงลงแล้วเต้นไปมารอบๆเราพร้อมกับส่งเสียงร้องไม่ขาดปากว่าซามอราซามอราซามอราโนตาปีซามอราซามอรา ถ้าจะไม่เป็นเรื่องสลักกระมังนายตาเกิลหันมากระซิบกับข้าพเจ้าคนอ้วนๆพีๆมีถมไปทำไมจำเพาะเจาะจงจะมาเล่นงานตาเกิล ฉันยังสงสัยกิริยาท่าทางของมันดูไม่เป็นปฏิปักษ์อะไรต่อแกเลยตาเกิลดูต่อไปข้าพเจ้าบอกแก นี่หมายความว่ากระไรกันโรเบอร์โต ไมร่าหันไปถามเจ้าลูกครึ่งโรเบอร์โตตอบด้วยความตื่นเต้นว่าเราปลอดภัยแล้วซินยอราโอกาสเนี้ยเข้าใจว่าสอตาเกิลเป็นซามอลาหัวหน้าเก่าของมันกลับชาติมาเกิดบอกซามอเกิลให้ยืนนิ่งๆอย่าตกใจทำหน้าให้ดูไว้หน่อยนอกนั้นเป็นภาระของผมเอง ข้าพเจ้าอธิบายให้กะเหรี่ยงชราเข้าใจทันใดนั้นเองโรเบอร์โตก็ก้าวเข้ามากลางวงยกมือขึ้นจับไหล่ตาเกิลไว้พลางยืดตัวตรงแล้วประกาศด้วยเสียงอันดังว่ากามารีซามอรากามารีแซมเซนตีกวินซาเล ซามอราไนตาปีซามอราเสียงชาวอินเดียนเผ่าโอกาเหล่านั้นร้องตอบเอซามอรากามารีกามารีโรเบอร์โตร้องต่อไป นายนายโตไม่ต่อมตาเกิลจะเอาไปให้คนป่าพวกนี้อย่างกินแน่ล่ะตาเกิลกระซิบด้วยเสียงสั่นๆฉันคิดว่าไม่นะข้าพเจ้าตอบ ในขณะนั้นพวกนักรบโอกาต่างทยอยออกมาจากราวป่าอีกประมาณ30คนบ้างก็ถือหอกและบ้างก็ถือกล้องสำหรับเป่าลูกดอกอาบยาพิษไมราสมิธเลยเห็นก็เอียงศีรษะเข้ามากระซิบกับข้าพเจ้าว่า ฉันคิดว่าโรเบอร์โตคงจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยคุณสากกิริยาท่าทางพวกนั้นดูไม่เป็นปฏิปักษ์แก่เราต่อไปแล้ว โรเบอร์โตพูดกับพวกนั้นว่ายังไงไมราข้าพเจ้าถาม เขาบอกว่าซอมาเกิลนี่แหละคือวิญญาณของซามอรากลับมาพร้อมกับเขา แล้วชาวโอกาเหล่านั้นก็เชื่ออย่างนั้นสิ เชื่อหรือไม่เชื่อคุณสากดูเอาเองก็แล้วกัน ข้าพเจ้าหันไปดูพวกนั้นด้วยความอัศจรรย์ใจเมื่อเห็นทุกคนหยุดเต้นวางหอกและกล้องแล้วก็คุกเข่าลงก้มศีรษะจรดพื้นดินข้าพเจ้าได้ยินโรเบอร์โตพูดอะไรต่อไปอีกเร็วปรือต่อมาสี่คนในจำนวนนักรบเหล่านั้นก็ลุกขึ้นยืนคู่กันเอาหอกพาดไหล่และยกตะเกิลขึ้นนั่งกะเหรี่ยงชราเหลียวเลิกลักไปรอบๆกายพลางกระซิบบอกข้าพเจ้าว่า ให้ตาเกิลเป็นซามอเกิลลงเดินดินดีกว่ามั่งนายเป็นซามอลาปาฏิหาริย์ขึ้นมาอยู่บนหอกอย่างเนี้ยไม่สบายเลยเฉยๆไว้ก่อนตะเกิลข้าพเจ้าเตือนฟังโรเบอร์โตเขาว่าจะให้ทำอะไรต่อไป เวลาเนี้ยซามอเกิลจะเป็นอะไรหรือใครไม่ได้นอกจากซามอร่าพยายามแข็งใจเป็นต่อไปก่อนอย่าให้เขาสงสัยนะอย่าให้มีพิรุธไม่งั้นชีวิตทุกคนจะสิ้นสุดลงเพียงแค่นี้เอง การสนทนาของเรายุติลงเพียงแค่นั้น ต่อมาการเดินทางก็เริ่มขึ้นอีกคราวนี้ภูมิประเทศเปลี่ยนเป็นที่ดอนและเดินทางก็สะดวกเข้าข้าพเจ้าอดคิดไม่ได้ว่าในป่าใหญ่และภายใต้เทือกเขาปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกครึ้มอยู่ตลอดทั้งวันเช่นนั้นดูเหมือนจะมีแต่ชาวป่าโอกาเผ่านี้เผ่าเดียวที่รู้จักทางเดินของเขา เราผ่านลำธารเล็กๆหลายสายผ่านป่าที่เต็มไปด้วยแมลงและทากอีกหลายแห่งในที่สุดก็ออกชายเนินที่แลลงไปเห็นกระท่อมมุงด้วยใบไม้ตั้งเรียงรายอยู่ริมลำธารใหญ่ซึ่งปกคลุมอยู่เบื้องบนและเห็นผู้คนพลุกพล่านและควันไฟที่ลอยอ้อยอิงอยู่ทั่วไปเพราะอากาศกดต่ำทันใดที่แลเห็นพวกเราปรากฏขึ้นที่ชายเนินนั่นเองเสียงกลองก็ดังขึ้นอีกและดังเรื่อยไปทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่และผู้หญิงวิ่งพลุกพล่านเสียงร้องถามกันฟังไม่ได้ศัพท์ดังเซ็งแซ่ไปหมด พอนักรบทั้งสี่มาถึงกลางลานก็วางตาเกิลลงเท่านั้นเสียงต่างๆก็หยุดลงอย่างกระทันหันชายฉกรรจ์ทุกคนที่แห่ห้อมล้อมเราเป็นขบวนมาแยกออกไปนั่งลงอยู่รอบบริเวณลานขณะนั้นเองข้าพเจ้าก็เลยเห็นชายชราอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับตาเกิลก้าวออกมาข้างหน้ากลุ่มหญิงชายที่ยืนดูเราอยู่ด้วยความสนใจเหมือนเด็กๆหนังเสือดาวที่แกนุ่งถุงย่ามหนังลิงซึ่งแขวนอยู่กับรัดประคตคาดเอวและศีรษะซึ่งคาดด้วยหนังงูเหลือมทำให้ลักษณะของแกแปลกออกไปจากคนอื่นๆบอกว่าเป็นคนสำคัญของหมู่บ้านนั้น ข้าพเจ้าสังเกตเห็นโรเบโตตัวสั่นนิดๆขณะที่สบสายตากับชายชราผู้นี้เขากระซิบบอกข้าพเจ้าว่า นี่แหละบลูโยประจำเผ่าที่จะทำให้เราลำบากต่อไปเขาจำผมได้แล้วก็คงไม่เชื่อง่ายๆว่าสามอเกิลเป็นซามอร่าซึ่งผมฆ่าตายแต่ไม่เป็นไรบอกซามอเกิลให้ใจเย็นๆไว้ แต่คุณเชื่อเหรอโรเบโตว่านอกจากบลูโยหมอผีประจำเผ่าแล้วชาวโอกาอื่นๆจะยอมรับตาเกิลเป็นซามอร่าหัวหน้าเผ่าของเขาทั้งๆที่ซามอร่าได้ตายไปแล้ว คุณก็เห็นแล้วสินยอสากว่าเขายอมรับถึงได้พาเรามาที่นี่ประเพณีพวกนี้ประหลาด เขาอาจจะเห็นซามอร่าตายด้วยตาของเขาเองแต่ก็เชื่อกันว่าวิญญาณอาจจะกลับมาในร่างของคนอื่นได้ยิ่งหน้าตาของซามอเกิลเหมือนกับซามอร่าด้วยแล้วก็ยิ่งเชื่อใหญ่นอกจากรูโยนั่นเท่านั้นนี่มันจะทำยังไงของมันต่อไป ตลอดเวลาหมอผีประจำเผ่าชาวโอกาคงเดินตรงเข้ามาที่โรเบโตโดยไม่ได้เอาใจใส่ต่อตาเกิลเลยพออยู่ในระยะห่างจากเขาก้าวเศษก็หยุดพิจารณาตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าพึมพำอะไรออกมาเบาๆอยู่ในลำคอเหมือนท่องมนต์บนคาถาแล้วจู่ๆก็ถมน้ำลายรดหัวโรเบโตโดยไม่ทันรู้ตัวพลางคำรามด้วยเสียงอันดุดันว่า ออสซิตีอาวิโรนาคะโมเยริเฮ เจ้าลูกครึ่งพังงะหงายด้วยความตกใจจนหน้าซีดหันมาหาข้าพเจ้า บอกสามอเกิลของเราทีสินยอซากไอ้นี่มันจะฆ่าผม จะให้ทำยังไงโรเบโตนอกจากต้องสู้กันข้าพเจ้าว่าทำอย่างนั้นไม่ได้เราจะตายหมดเวลานี้ซามอเกิลเป็นซามอร่าหัวหน้าเผ่าโอกามีอำนาจบังคับบัญชาเหนือบรูโยพยายามใช้ปัญญาอย่าใช้กำลัง ตาเกิลได้ฟังก็เลิกคิ้วในโตว่าอะไรเหรอนาย โรเบโตบอกให้แกคอยแก้ไขให้ดีตาเกิลหมอผีนั่นกำลังจะทำความยุ่งยากให้กับเขาเขาไม่เชื่อว่าแกเป็นซามอร่า ก็ตาเกิลไม่ได้เป็นจริงๆนี่น่านายกะเหรี่ยงชราตอบหน้าตาย แต่ซามอเกิลจะต้องเป็นซามอร่ามิฉะนั้นเราจะตายหมดถึงลูกชายก็จะต้องไปอยู่ในท้องพวกมัน ไมร่ายืนยัน ตาเกิลยังไม่ทันจะตอบประการใดหมอผีประจำเผ่าก็หันไปร้องสั่งบรรดานักรบที่นั่งคุมเชิงอยู่รอบบริเวณลานว่า โมเยริโมเยริ เจ้าลูกครึ่งในตาเหลือกลานขณะที่พูดกับข้าพเจ้าต่อไปอย่างร้อนรน บอกสามอเกิลช่วยผมทีสินยอสากมันสั่งให้ฆ่าผม ยิงปืนขึ้นฟ้าตาเกิลถ้าพวกนั้นเฮกันเข้ามาข้าพเจ้าสั่ง ให้ตาเกิลยิงพุงกะทิไอ้ยามลิงนั่นไม่ง่ายกว่าเลยนาย ไม่ได้ลูกชายบลูโยเป็นที่เชื่อฟังของพวกนี้ เป็นการยากที่ข้าพเจ้าจะทำนายความคิดจิตใจของคนป่าพวกนี้ได้เมื่อครู่นี้เองเขายอมรับนับถือตาเกิลว่าเป็นซามอร่าหัวหน้าของเขาแต่โดยดีแต่ในปัจจุบันทันใดที่หมอผีออกคำสั่งเท่านั้นทุกคนก็ลุกฮือขึ้นและก็เฮกันเข้ามาที่โรเบโตตาเกิลพยายามยกมือขึ้นร้องห้ามประการใดก็ฟังไม่รู้เรื่องกันจนกระทั่งแกจำเป็นต้องลั่นปืนขึ้นฟ้าหลายนัดตามคำแนะนำของข้าพเจ้าทุกคนจึงหยุดชะงักลังเลอยู่ตลอดเวลาหมอผียังคงร้องลั่นโมเยริโมเยริออสซิตี้ บอกให้สามอเกิลท้ามันแสดงอภินิหารสินยอซาก ผมจะบอกบรูโยว่าสามอเกิลเสกน้ำเป็นไฟได้จะให้สามอเกิลกินน้ำร้อนกำลังเดือดจะบอกด้วยว่าสามอเกิลอยู่ยงคงกระพันหญิงไม่เข้า แต่ตาเกิลแกไม่เข้าใจนะข้าพเจ้าค้าน ไม่เป็นไรคุณสากฉันพอจะรู้ความหมายของโรเบโตเรามีกอฮอบริสุทธิ์อยู่แล้วก็มีแอลกาเซลเซอร์กระสุนไรเฟิลก็เอาหัวออกเสีย ใช่แล้วซินยอร่าเจ้าลูกครึ่งตบมือด้วยความยินดี เขาหันไปหาบรูโยหมอผีประจำเผ่าคนนั้นเจรจาโต้ตอบกันอยู่นานภายหลังที่หันรีหันขวางไปรอบๆอยู่สักครู่และพวกนักรบที่แวดล้อมอยู่ส่งเสียงร้องเห็นชอบด้วยโรเบโตจึงหันมาบอกข้าพเจ้าว่าบรูโยตกลงบอกสารมอร์เกิลให้เริ่มแสดง อันที่จริงก็เป็นกลง่ายๆและอุบายตื้นๆจนเกือบไม่สามารถจะหลอกเด็กอมมือสมัยนี้ได้แต่มันก็ใช้ได้กับมนุษย์กินคนเผ่านั้นตาเกิลหันไปรับขวดแอลกอฮอล์บริสุทธิ์มาจากไมราสมิธเปิดจุกขึ้นเทกรอกเข้าไปอมไว้ในปากส่งขวดคืนหล่อน จุดไม้ขีดไฟขึ้นแล้วก็พ่นแอลกอฮอล์ออกไปชั่วขณะหนึ่งทั่วทั้งบริเวณลานเงียบกริบครั้นแล้วเสียงโห่ร้องก็ดังออกมาจากกลุ่มนักรบและหญิงชายทั้งหลายที่มุงดูอยู่โดยรอบอีกครั้งหนึ่งไมราสมิธหยิบถ้วยพลาสติกส่งให้กะเหรี่ยงชราพร้อมด้วยแอลกาเซนเซอร์เม็ดหนึ่งติดอยู่ก้นถ้วย ตาเกิลรินน้ำจากกระติกลงไป และในขณะที่มันกำลังเดือดพร่านเป็นฟองอยู่นั่นเองก็ถือชูไปให้บรูโยและคนอื่นๆดูต่อมาก็ยกมือขึ้นเทใส่ปากจนเกลี้ยงแล้วเลียริมฝีปากเสียงเฮก็ดังมาจากรอบบริเวณลาน ต่อจากนั้นกะเหรี่ยงชราก็คว้าปืนคู่มือของแกชี้ให้บรูโยดูต้นไม้ใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางลานบ้านยกปืนขึ้นประทับบ่าและลั่นไกโดยไม่ต้องเล็งและก็กวักมือชวนกันเข้าไปดูรูกระสุนหัวแข็งที่ทะลุปลอไปพลางอธิบายด้วยภาษาใบ้ของแกและหมอผีผู้นั้นก็เข้าใจทันใดนั้นเองตาเกิลก็เข้าไปยืนตรงรูกระสุนปืนนั้นแล้วส่งปืนให้ข้าพเจ้ากระซิบว่า อย่าลืมเอาหัวกระสุนออกนะนายฉันเข้าใจหน้าตาเกิลข้าพเจ้าหัวเราะ แต่ทำไมหน้าตาแดงกล่ำไปหมดอย่างนั้นล่ะ เมื่อกี้เนี่ยตาเกิลว่ากอฮอนั่นเข้าไปอีกหนึ่งรู้สึกมันตับไตไส้พุงมันจะพังให้ได้สินาย แข็งใจเอาอีกนิดลูกชายเดี๋ยวแหม่มจะให้ดื่มบลันดี ตาเกิลยิ้มละไมโอ้ยมีบลันดีละก็อีกกี่นิดตาเกิลก็ทนได้ อย่างไรก็ดีตลอดเวลาที่ข้าพเจ้าหยิบกระสุนนัดนั้นเข้าไปในรังเพลิงอดสังเกตเห็นไม่ได้ว่าสีหน้าท่าทางของบรูโยผู้นั้นไม่สบายใจแล้วด้วยเหตุนี้เองข้าพเจ้าจึงพยายามถ่วงเวลาในการยกมือประทับปืนการเล็งและการยิงอยู่นานรอจนปฏิกิริยาเหล่านั้นปรากฏออกมาแจ้งชัดจึงได้ลั่นไกทันใดที่สิ้นเสียงปืนตาเกิลก็หัวเราะกากแล้ววิ่งออกมายืนอยู่กลางลานหันไปหาหมอผีผู้นั้นพลางยกมือชี้หน้าร้องว่าตาเกิลซามอราโมเยริโมเยริ ทันทีที่ขาดเสียงลงบรรดานักรบเหล่านั้นก็หันไปหาหมอผีผู้นั้นยกหอกสั้นใส่หน้าและร้องเป็นเสียงเดียวกันว่าโมเยริบลูโยโมเยริฆ่าหมอผีเสีย บอกบลูโยให้แสดงอภินิหารอย่างซามอเกินเร็วโรเบโตมิฉะนั้นเราจะปล่อยให้นักรบของซามอร่าฆ่าเขาตาย โรเบโตหัวเราะไม่จำเป็นแล้วซินยอร่าดูเถอะบลูโยยังกับคนจะสิ้นใจ เป็นความจริงอย่างโรเบโตว่าขณะนั้นหน้าตาของบรูโยหมอผีประจำเผ่าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกตกใจในตาเบิกโพลงและเหงื่อก็ไหลออกมาโซมกายแกจ้องดูตาเกิ้ลเหมือนถูกผีหลอกในเวลากลางวันหันไปดูรอบๆตัวอีกครั้งแล้วก็ยกมือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะร้องพลางกลับหลังหันวิ่งหนีเข้าป่ารกไป ซามอรากามารีซามอรากามารี เห็นไหมสินยอซากบรูโยเสื้อสนิทว่าสามอเกิลเป็นวิญญาณของซามอร่ากลับชาติมาเจ้าลูกครึ่งหัวเราะลั่น แต่ฉันไม่เข้าใจโรเบโตว่าทำไมพวกโอกาถึงได้กลับไปกลับมารวดเร็วแบบนี้เดี๋ยวนับถือบูชาเดี๋ยวจะฆ่าเขา ข้าพเจ้าถามอ๋อแล้วแต่อภินิหารเป็นใหญ่ใครมีอภินิหารมากกว่าจึงจะปกครองพวกนี้อยู่ได้ โรเบโตตอบ งั้นก็หมายความว่าบรูโยคนนี้แกจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหมายความว่าแกอาจจะกลับมาอีกก็ได้แน่ทีเดียวเวลานี้เขาคิดว่าอำนาจเวทมนต์ของเขาสู้เราไม่ได้เขาจึงหนีไปก่อนไปทรงเจ้าเข้าผีอยู่ที่ไหนปลุกใจให้กล้าแล้วเขาก็จะกลับมาใหม่แต่เราจะไม่อยู่ช้าหรอกอามิโกพอให้สามอเกิลมีเวลาอยู่กับลูกเมียสักวันสองวันแล้วเราก็จะหาคนนำทางรีบไป กะเหรี่ยงชรามองหน้าโรเบโตแล้วก็หันมาแลดูตาข้าพเจ้า ในโตว่าอะไรนะนายข้าพเจ้าหัวเราะโรเบโตเขาบอกว่าเขาจะให้แกมีเวลาอยู่กับยายของซามอร่าสักวันสองวันแล้วก็จะรีบเดินทางต่อ ตาเกิ้ลได้ฟังก็ชูมือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะอุทานว่ายายที่กินคนเทวดาช่วยด้วยตาเกิ้ลขอตัวที่นายยกให้นายโตยกให้ใครๆก็ได้ตาเกิ้ลไม่รับประทานหรอก